Another head hangs lowly,
ชุดเบ็ดพร้อมลูกหมุนสำหรับลงปลาใหญ่นะคะ รับน้ำหนักได้ดีค่ะ รับน้ำหนักได้ถึง สิบถึงยี่สิบ บวกเลยค่ะ สำหรับปลากด ปลาค้าว แล้วก็ปลาชะโดนะคะ เบ็ดเบอร์ใหญ่ไซส์ใหญ่มาตรฐานค่ะ ลูกหมุนก็ไซส์ใหญ่มาตรฐานเหมือนกันค่ะ เรามีของพร้อมส่งนะคะ สนใจสั่งได้เลยค่ะ จะมีแบบชุดเบ็ดธรรมดานะคะ หนึ่งชุดห้าเส้นหนึ่งร้อยบาท แล้วก็แบบชุดเบ็ดสเตนเลสนะคะ เบ็ดสเตนเลสเส้นหนึ่งก็จะสี่สิบห้าบาท สนใจแบบไหนก็สั่งได้เลยนะคะ มีทั้งแบบเบ็ดธรรมดากับเบ็ดสเตนเลสค่ะ สนใจสั่งซื้อทักใน ไอ ดี ไลน์ นะคะ หรือไม่ก็ สั่งทางข้อความ TikTok ได้เลยค่ะ ความยาวของชุดเบ็ดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนติเมตรค่ะ หรือจะสั่งให้ ทำให้ยาวกว่านี้ก็ได้ค่ะ พร้อมส่งนะคะ